มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ก็เช่นเคยค่ะ ทางช่องได้มาแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะ สำหรับเลขเด็ดแม่ตานีค่ะ งวดวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดแม่ตานีงวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขเด็ดตัวแรกเลยนะคะ เป็นเลขสามตัวค่ะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้ค่ะ หวยมีไม่เยอะนะคะ ดูกันไปเรื่อยๆ ดูให้จบเลยค่ะ เตรียมกระดาษจดได้เลยนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ ยังคงเป็นเลขสามตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี้นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เป็นสามตัวสุดท้ายแล้วค่ะ สำหรับงวดนี้นะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นเลขสองตัวแล้วค่ะ ดูให้จบนะคะ ถ้าอยากถูกหวยรวยเบอร์ร่วมกันในงวดนี้ค่ะ ไปดูเลขสองตัวกันต่อเลยนะคะ เลขเด็ดแม่ตานีค่ะ งวดวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เลขสองตัวค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี้นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ตัวต่อไปเลยนะคะ ขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยค่ะ ใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ เลขสองตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลขสองตัวสุดท้ายนะคะ เลขเด็ดแม่ตานีงวดนี้นะคะ เอาโชคเอาลาภมาฝากกันค่ะ กับสองตัวสุดท้ายแบบเน้นๆตรงๆกันเลยนะคะ ตัวแรกค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ เป็นสองตัวสุดท้ายแล้วค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ